จุนี้ฟังผลงานเพลงสาริกาไร้รังนะฮะแบบ ร้องกันสดๆนะฮะ เพราะว่าไปผิดกฎ ไปล่วงละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะ ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนหมอนหมิ่นพลัดถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้ที่ไร้ที่สุขหัวนอน ขาดที่พักผ่อน สักคืนเถิดนาแก้วตา เพียงอาศัยค้างสังสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกา ที่มาครวญคร่ำพร่ำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สาริกา ขาดที่ไร รังนอน ไม่ได้นอนเตียงขออยู่ชายเคียงบังอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจร จำลา ต้องโพพินมวยบินด้วยใจอาวรณ์ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดลมไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน ก็ผ่านไปเพลงนะสาริกาไร้รัง